โอ้ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ครูสุด
จบยัง
ยัง
ยัง
พระจันทร์ทรงกรด ซูมก็สวยได้ล่ะนะ เป็นวงกลมเลยนะ อ้วนมาดูแสง ได้ มันชัดอยู่ ไว้อยู่ พระจันทร์เต็มดวงบริเวณคูสุด วันนี้วันพระ จันทร์ทรงกรดนะคะ พระจันทร์ทรงกรด เขาเรียกว่าพระจันทร์ทรงกรด ว้าวเลย เนี่ย ชัดๆ โอ้ เห็นหัวคนผ่านอีก <laughs> อันนี้คือพระจันทร์ทรงกรด